สุวรรณภูมิสนามบินที่สะกดสายตาชาวโลกความอลังการที่ต่างชาติยังต้องทึ่ง สุวรรณภูมิสุดยอดสนามบินไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ชาวอเมริกาทึ่งสนามบินไทยสวยอลังการไม่เคยเห็นสนามบินที่ไหนงดงามแบบนี้มาก่อน ช่อง YouTube ชื่อว่า Real Thailand ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความสวยงามของสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิซึ่งกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในหมู่ชาวต่างชาติที่ได้รับชมคลิป ต่างพากันชื่นชมถึงความงดงามของสนามบินแห่งนี้และยกให้เป็นสนามบินที่มีความสำคัญอย่างมากต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในคลิปยังมีการบรรยายถึงข้อมูลของสนามบินสุวรรณภูมิว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการคมนาคมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รองรับเที่ยวบินจากทุกทวีปมีผู้โดยสารมากถึง ห้าสิบแปด ล้านคนต่อปีสนามบินแห่งนี้ถือเป็นประตูสำคัญของการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยและยังเป็นศูนย์กลางการต่อเครื่องที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย การเดินทางไปกลับสนามบินก็สะดวกสบาย มีบริการรถไฟฟ้า Airport Link และแท็กซี่ให้บริการโดยสนามบินตั้งอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพเพียง ยี่สิบหก กิโลเมตร แม้ว่าช่วงเวลาเร่งด่วนอาจมีปัญหาการจราจรติดขัดบ้าง แต่โดยรวมถือว่าเป็นสนามบินที่เดินทางได้ง่ายและสะดวกมาก ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ผมเดินทางมาหลายประเทศ แต่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นหนึ่งในสนามบินที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็น สถาปัตยกรรมดูทันสมัยและกว้างขวางมาก ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบบรรยากาศที่นี่มันสะอาดและเป็นระเบียบมากแถมการเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา สนามบินนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์สุดๆ ฉันประทับใจทุกครั้งที่มาไทย ความคิดเห็นถัดมา ความเป็นไทยแสดงออกในทุกจุดของสนามบินนี้มันให้ความรู้สึกต้อนรับและอบอุ่นจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมประหลาดใจมากกับขนาดของสนามบินนี้มันใหญ่มากและมีร้านค้าร้านอาหารเพียบ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปหลายสนามบินในเอเชียแต่สุวรรณภูมิมีการจัดการที่ดีมาก ทุกอย่างราบรื่นและมีป้ายบอกชัดเจน ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบระบบขนส่งที่นี่ มันสะดวกมากที่มี Airport Link เข้าสู่เมือง ความคิดเห็นถัดมา สุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ดูหรูหราและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ฉันอยากให้บ้านเรามีแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ร้านค้าดิวตี้ฟรีที่นี่เยอะมาก เป็นสนามบินที่เหมาะกับการช้อปปิ้งสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันรักสนามบินนี้ทุกครั้งที่มาไทย ฉันรู้สึกเหมือนกลับมาบ้านอีกครั้ง ความคิดเห็นถัดมา สนามบินนี้มีวิวที่สวยมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนไฟตกแต่งสวยสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันประทับใจที่นี่มาก พนักงานเป็นมิตรและช่วยเหลือดีสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเดินทางมาหลายครั้งและไม่เคยมีปัญหาที่นี่เลย ทุกอย่างเป็นระบบดีมาก ความคิดเห็นถัดมา โครงสร้างของสนามบินนี้เป็นศิลปะที่แท้จริงสวยงามและทันสมัยมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมชอบที่นี่ มันมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายไม่วุ่นวายเหมือนสนามบินบางแห่ง ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่นี่เพราะมีร้านอาหารไทยอร่อยๆให้ลองก่อนขึ้นเครื่อง ความคิดเห็นถัดมา ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ดีมากและทุกอย่างดูสะอาดและปลอดภัย ความคิดเห็นถัดมา ฉันคิดว่าสนามบินนี้เป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียเลยล่ะ ความคิดเห็นถัดมา การออกแบบของที่นี่ดูโปร่งโล่งสบายมาก ทำให้ไม่รู้สึกแออัดเลย ความคิดเห็นถัดมา ไทยทำได้ดีมาก สนามบินนี้เป็นตัวแทนของความทันสมัยและความงามของประเทศ ความคิดเห็นถัดมา ฉันหลงรักการตกแต่งภายในของสนามบินนี้มันดูหรูหราแต่ก็อบอุ่น ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่นี่มาก มันเป็นสนามบินที่ให้ความรู้สึกเป็นมิตรและสะดวกสบายสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ระบบการจัดการของที่นี่มีประสิทธิภาพมากไม่มีปัญหาความล่าช้าเลย ความคิดเห็นถัดมา ฉันเดินทางบ่อยและสนามบินนี้คือหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดที่เคยไปมา ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่นี่มาก มันทำให้การเดินทางของฉันราบรื่นและไร้กังวล ความคิดเห็นถัดมา สนามบินนี้ดูทันสมัยและสะอาดมาก ทุกอย่างดูเป็นระเบียบสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันประทับใจการบริการของพนักงานที่นี่ทุกคนเป็นมิตรและช่วยเหลือดี ความคิดเห็นถัดมา การเดินทางผ่านสนามบินนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ฉันอยากกลับมาอีก ความคิดเห็นถัดมา ผมว่าที่นี่เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียเลยสะดวกและบริการดีเยี่ยม ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบร้านอาหารที่นี่มีตัวเลือกหลากหลายและรสชาติดีมาก สนามบินสุวรรณภูมิไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางการเดินทางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ยังเป็นสถานที่ที่สร้างความประทับใจให้กับนักเดินทางจากทั่วโลกอีกด้วย